สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือเปลี่ยนโลก กลับมาอีกแล้วนะคะ The Source สุดยอดชีวิตในสังสารวัฏ บทที่ แปด ตอน ห้า วันนี้เสนอเป็นตอนจบนะคะ ของบทที่ แปด จิตวิญญาณทุกดวง เรียนรู้ที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ การแสวงหาที่จะค้นพบสัจธรรมชีวิต นั่นคือการค้นพบยิ่งใหญ่ คือการกลับมาสัมผัสความรู้สึกของหัวใจสัมผัสความรักและความซาบซึ้งใจอย่างที่สุด ซึ่งมันจะเป็นวิธีการที่ชัดเจนและเชื่อมตรงอย่างแท้จริง อันจะนำทางให้เราทุกคนสามารถใช้ชีวิตอย่างแท้จริง อันจะนำทางให้เราทุกคนสามารถใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุดในสังสารวัฏนี้ได้อย่างง่ายดาย ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างล้ำเลิศในสังสารวัฏนี้ได้แล้วเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม เขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset วิธีใช้ชีวิต The Master Coach Academy เสียงอ่านโดยณภัทร by NP ขอเพียงแต่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะกลับมารู้จักกับตัวเองอย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะสัมผัสกับหัวใจและดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเราให้ได้ เมื่อเราสัมผัสกับจิตเดิมแท้ของเราได้แล้ว เราก็จะค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ ซึ่งมันมักจะพูดอยู่เสมอว่า มันอยู่ข้างในนี่เอง มันอยู่ในตัวเราทุกคนมันอยู่ในจิตวิญญาณดวงนี้มาตลอด ทุกภพทุกชาติ จนถึงลมหายใจในขณะนี้ มันคือนกน้อยที่ร่าเริง ที่มันกำลังบินออกจากกรงทอง เพื่อที่จะไปเรียนรู้โลก กว้างบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง และความงดงามของชีวิต ที่มันรอคอยจะปลดปล่อยตัวมันเองให้ออกไปจากกรงนั่นเองวันนี้ผมถึงได้บอกว่าเมื่อเราเรียนรู้ที่จะค้นพบจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา เราก็จะหลุดพ้นจากความโหยหา เราจะเป็นอิสระจากความลังเล เราจะใช้ชีวิตอยู่ดุจดั่งอัญมณีที่มันกำลังเปล่งแสงสว่าง เมื่อมันค้นพบตัวมันเอง ชีวิตทุกคนเป็นเสมือนเพชรที่กำลังวิวัฒนาการมาจากคาร์บอนหรือถ่าน เมื่อมันได้รับการหล่อหลอม ได้รับการเจียระไนหรือขัดเกลา ในที่สุดถ่านหินหรือคาร์บอน มันวิวัฒนาการในภาพสุดท้าย คือการเป็นเพชร หรือเป็นสนามพลังของแสงที่เปล่งประกายออกมา เพชรทุกเม็ด มันจะส่องแสงสว่างเป็นประกายออกมา และประกายของแสงสว่างของเพชรนั่นเอง คือสนามพลังเร้นลับของดวงวิญญาณที่กำลังปลดปล่อยตัวมันเอง เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันคือธรรมชาติอันสูงส่ง และวิญญาณอันล้ำลึกของเพชรเป็นเพียงรูปธรรมภายนอก แต่แสงสว่างของเพชรต่างหากที่เป็นเนื้อแท้ของจิตวิญญาณอันสูงส่งของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ การค้นพบ mindset ที่จะทำให้เราสามารถประกาศพันธสัญญากับตัวเองได้ ก็คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ใช้ชีวิตด้วยความสงบเงียบ และมีเวลาอยู่กับความดื่มด่ำล้ำลึกในสติปัญญา เมื่อนั้นเราสามารถที่จะค้นพบชะตาชีวิตของเราที่เราลิขิตชีวิตใหม่ได้ คือความมหัศจรรย์อันล้ำเลิศที่ทำให้ความโชคร้ายได้หมดไป คือการค้นพบวิธีการที่กำลังจุดไฟ ดุจดังแสงเทียนที่เปล่งรัศมีออกมาเพื่อจะส่องแสงสว่างออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีไขเทียนอยู่ จากชีวิตที่สิ้นสุดในภพหนึ่ง ก็จะมีชีวิตในภพใหม่ที่สืบต่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดุจดักแด้ที่มันสิ้นสุดลงในภพของมันแล้ว ก็มีร่างใหม่ และกลายเป็นผีเสื้อ นี่คือวิธีการวิวัฒนาการอันล้ำเลิศของจิตวิญญาณทุกดวงบนโลกนี้ ที่เราจะได้ปลุกเร้าจิตใต้สำนึกของเราให้กลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เราก็จะสามารถค้นพบความอิ่มเอมของชีวิต และความอิ่มเอมของชีวิตนี่แหละ คือความร่ำรวย คือความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ที่จิตวิญญาณทุกดวงบนโลกและจักรวาลนี้มีอยู่แล้วในระดับของความจริง ที่ทำให้เราสามารถที่จะสัมผัสความรู้สึกได้ จิตวิญญาณแห่งความรู้สึกว่าเราดีงามเกิดจากการกระทำของชีวิตที่เราได้สำแดงตนให้โลกได้ประจักษ์ จิตวิญญาณของความรู้สึกอิ่ม ของความรู้สึกร่ำรวย มันก็เริ่มต้นจากการซาบซึ้งชีวิต เริ่มต้นจากการยอมรับตัวเอง เริ่มต้นจากความรู้สึกที่เต็มไปด้วยน้ำใจไมตรี เริ่มต้นจากความรู้สึกที่ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความเมตตา และความอุดมสมบูรณ์ด้วยความรักและความดีงาม ทั้งหมดนี้แหละคือความร่ำรวยที่มันเป็นจุดแรก ที่มันจะจุดไฟ เปลวไฟแห่งความสมบูรณ์ในโลกวัตถุ หรือแม้แต่ดึงดูดทรัพย์สมบัติของโลกที่เราปรารถนา เพื่อที่จะรับรองตัวเราในแบบที่เราต้องได้รับ ในแบบที่เราจะต้องเข้าถึง คือการค้นพบความสำเร็จ หรือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่สุด คือการที่ชีวิตของเราได้รับการรองรับจากวัตถุธาตุ ได้รับการยอมรับจากความอุดมสมบูรณ์ และความร่ำรวยในโลกวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ทรัพย์สมบัติ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีในชีวิต ซึ่งเราก็จะได้นำสิ่งดีๆนี้ไปแบ่งปันและสานต่อให้กับผู้คน และโลกนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งเรารวยมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ยิ่งเรารวยมากเท่าไหร่ อุดมสมบูรณ์มากเท่าไหร่ พันธกิจหรือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรา ก็จะได้รับการกระทำด้วยตัวเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือสิ่งที่เราได้อุทิศให้กับดวงวิญญาณของเราก่อน และจากนั้นเราก็อุทิศให้กับผู้คน ให้กับโลก ให้กับมวลมนุษย์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งหมดนี้คือการค้นพบความเร้นลับ และความมหัศจรรย์ของชีวิตในการดีไซน์ หรือการออกแบบตัวเอง ที่เราเรียกว่าวิธีการใช้ชีวิตอย่างสุดยอดในสังสารวัฏ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรู้สึกกับดวงวิญญาณนี้ให้ได้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องประกาศเจตนารมณ์ หรือยืนยันในสิ่งที่จิตวิญญาณ หรือชีวิตของเรากำลังปรารถนา เมื่อเราได้แสดงถึงความรู้สึกและการกระทำอันแน่วแน่ และชัดเจนที่สุดในระดับของปณิธาน หรือในระดับของสิ่งที่เราสำแดงตน ในแบบของชีวิตอย่างชัดเจนด้วยการลงมือทำ เมื่อนั้นเราจะได้รับผลลัพธ์ที่เรียกว่า reaction ที่ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีของมัน ที่ทุกอย่างดำรงอยู่ในเหตุที่สมควรกับผล เมื่อใดเหตุสมควรกับผล เมื่อนั้นเราจะได้รับผลลัพธ์ที่เราปรารถนา หรือผลลัพธ์ที่คู่ควรกับเราได้อย่างง่ายดายตามที่เราต้องการ และนี่คือกุญแจแห่งการปลดล็อก หรือกุญแจแห่งการค้นพบวิธีการใช้ชีวิตในสังสารวัฏที่ยอดเยี่ยมที่สุด วิเศษที่สุด ที่เราทุกคนสามารถค้นพบ และปฏิบัติได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง จบลงแล้วนะคะ บทที่แปดตอนห้า บทนี้ค่อนข้างยาวนิดนึง ถ้าชอบก็ติดตามกันต่อไปนะคะ จะมีบทต่อๆไปมาให้รับฟังกันอีก อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ